สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ วันนี้ป้าบัวจะมาผัดวุ้นเส้นให้เด็กๆทานค่ะเนี่ยค่ะ เป็นวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ ข้าวโพดอ่อนค่ะ กระเทียมสับเนาะซอสป้าคลุกใส่กันไว้เรียบร้อยแล้ว หมูค่ะ หมูมะเขือเทศหอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ไข่เป็ดค่ะป้าไม่มีสูตรหรอกนะคะ มีอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ ติดแก๊สค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ป้าไม่มีสูตรตายตัวค่ะ เป็น ผัดวุ้นเส้นเนาะผักล้างตู้เย็นค่ะ มีถั่วฝักยาวซื้อมาไว้นานแล้วแหละจนเหี่ยว แล้วก็ข้าวโพดอ่อนญาติเขาทำค่ะ แล้วเขาเอามาให้ กินค่ะ เป็นข้าวโพดอ่อนเขาปลูกขายค่ะ เขาปลูกขาย แล้วเขาก็ ฝักใหญ่เนาะฝักมันใหญ่ก็ มันเขาเรียกอะไรอะมันตกเกตเขาก็เลย เอามาให้กินค่ะ ข้าวโพดอ่อน นะคะ เด็กๆค่ะกินอาหารยากค่ะ อย่างเราคนโตนี่กินอะไรก็กินได้ค่ะ เป็นต้มยำทำแกงเนาะเด็กๆก็กินจืดๆนะคะ กระเทียมสับเป็นกระเทียมจีนค่ะ ชิ้นใหญ่มากค่ะ เอากระเทียมให้หอมๆก่อนค่ะ กระเทียมน้ำมันเยอะไปไหมคะเนี่ย น้ำมันก็เยอะไปนิดนึงเนาะ หมูเป็นเนื้อหมูตรงไหล่ค่ะ ที่ป้าบัวซื้อมาทำเป็นหมูหลอดนั่นแหละค่ะ ป้าก็แบ่งไว้ค่ะ แบ่งไว้ มีอะไรก็ทำไปค่ะทำให้เด็กๆเพียงแต่ว่าอย่าเผ็ดอย่าเค็มแค่นั้นนะคะ อย่าเค็ม ค่ะ เป็นไข่เป็ดค่ะทุกคน เรียวๆเลยนะคะไม่มีการตัดต่อค่ะ เรียวๆเลยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ป้าบัวด้วยค่ะ เข้ามาก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะนะคะ เครื่องเยอะ เครื่องเยอะ เป็นถั่วเป็นอะไรเนี่ยป้าจะเอาใส่ก่อนเพื่อจะให้เขาสุกค่ะทุกคน ป้าจะให้เขาสุก เพราะเด็กๆไม่ชอบกินผักที่ไม่สุกค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องเยอะไปนิดนึงค่ะเครื่องเยอะไป ให้ถั่วสุกๆนิดนึงค่ะ ถั่วฝักยาว นี่ค่ะทุกคน เครื่องเยอะมากค่ะ เครื่องเยอะมากเลย ผัดวุ้นเส้นให้นุ่มๆก่อนค่ะ ก็มีเด็ก2ค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่3คนค่ะ เด็ก2คนผู้ใหญ่3คน ใส่ให้หมดเลยค่ะ วุ้นเส้น3ถุงค่ะวุ้นเส้น3ถุง3ซอง ซองละ20 บาทค่ะ มันเยอะไปหรือว่าทานไม่หมดก็เราก็เอาไว้อุ่นพรุ่งนี้ได้ อุ่นได้ค่ะ ถ้าเป็นผัดวุ้นเส้น มันแห้งไป ป้าขอเหยาะน้ำนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เตรียมน้ำไว้แล้ว ป้าจะใส่เครื่องปรุงเลยค่ะ เครื่องปรุงนี่ป้าก็ใส่หมดแล้วนะคะ จืดหรือเค็มก็อยู่ในนี้แหละค่ะ จืดหรือเค็มก็อยู่ในนี้แหละค่ะ ป้าใส่ซอสมะเขือเทศค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศค่ะทุกคน ขยี้ให้เครื่องปรุงเข้าไปค่ะ ขยี้เพื่อให้เครื่องปรุงเข้าไปข้างใน นะคะ เป็นวุ้นเส้นอย่างดีก็จะเหนียวค่ะ เหนียวนุ่ม วุ้นเส้นแห้ง ผัดสูตรนี้ไม่ได้ใส่ตั้งโอนะคะ ไม่ได้ใส่ตั้งโอ มีอีกสูตรนึงนะเขาใส่ตั้งโอค่ะ ใส่ขึ้นช่าย อันนี้ไม่ได้ใส่ เห็นไหมคะ ใส่ซอสมะเขือเทศจะออกแดงๆ ไข่ก็เข้าไปในเนื้อวุ้นเส้นนะคะ ใส่เปลือกมะเขือเทศค่ะ ป้าเม็ดมันออกหมดแล้ว ใส่เพื่อสีสัน ใส่ให้มีสีสันเฉยๆค่ะ นะคะ ผัดให้นุ่มๆนิดนึงค่ะ นุ่มๆนะคะ ค่ะทุกคน คนโตเราถ้ามันเผ็ดมันเค็มยังไงเราก็เติมได้เนาะ มันจืดเราก็เติมน้ำปลา หรือเราจะใส่พริกป่นก็ใส่เข้าไป ทำอะไรใส่อะไรก็ใส่ไป แต่เด็กๆก็กินแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คลุกเคล้าเข้ากัน อันนี้ใส่ให้มันเป็นสีสันค่ะมะเขือเทศ เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะคะ ป้าเตรียมจานใหญ่ไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนอร่อยไหมคะน่าอร่อยไหมคะเนี่ยค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ใส่หมูค่ะ เสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ เยอะมากๆค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เยอะมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะเนี่ยค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ ผัดวุ้นเส้นค่ะนะคะ ป้าก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ คลิปนี้ครับป้าก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ